สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ก็จะมาชมดอกไม้บานๆบานสวยนะ สวยมากเลยเนาะ บานแล้วสวย คือบานบานสม่ำเสมอดีอะโมนาว่านะเขาบานสม่ำเสมอดี สวย สวยมากๆเลยเนาะ สีแดงอร่างชาง อันนี้กี่วันแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ อันนี้ก็ห้าวันแล้วนะ ดอกกุหลาบนี้เนาะ ห้าวันละ สวยๆ กำนี้เท่าไหร่นะ สามสิบ สามสิบโคนก็ประมาณร้อยห้าสิบบาท ตอนที่ซื้อมาคือดอกยังตุมๆอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เขาบานเนาะ อันนี้สีเข้มมากเลยดอกเนี่ย ดอกนี้สีเข้ม แต่สวยอะ เขาบานมันบานบานสวยดีอะ ถึงมันจะดอกเล็กๆ แต่เวลาบานสวยดี สวยมากเลย อยากให้ดูอะไรนี่ เมื่อกี้นั่งคุยกับพี่สาวอยู่ พี่สาวโทรมาจากเมืองไทยก็นั่งคุยกัน ก็ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย อยากให้ดูอะไรนี่ ดูมูเลอร์เขาเล่นนะ เห็นไหม มูเลอร์เขาเล่นลูกข้างนั้นน่ะ ข้างในอะเลขห้าตรงกันสี่ตัวเลยอะ อันนี้คือกรงนกนะคะ เนาะ มือนางก็ทักทาย ยิ้วยิ้วยิ้วสวัสดีค่ะ มูเลอร์ สวัสดีค่ะน่ะ เป็นเลขห้าห้าตัวน่ะ เราเพิ่งเคยเห็น แต่ตรงอื่นสลับกันไหมก็สลับนะคะ เนาะ สลับกัน แต่ด้านนี้มันห้าตัว ห้าสี่ตัว มูเลอร์ห้าสี่ตัว แล้วข้างบนเป็นเลขสี่ด้วยนะ เนาะ บนสุดเป็นเลขสี่นะคะ แต่ห้านี่เป็นเลขข้างๆเนาะ แต่มันตรงกันทั้งหมดสี่ตัวเนี่ยสิ มันก็เลยขำๆ อ่ะ นางจะเขย่าอีกแล้วมั้ง มูเลอร์จะเขย่าหรือเปล่า มูเลอร์จะเขย่าหรือเปล่า หันหลังให้ซะอย่างนั้น หืม ทำไมหันหลังให้ซะอย่างนั้น มูเลอร์นกสัตว์เลี้ยงแสนรักของป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กเนาะ นางก็เกิดความชงนสงสัยว่า เอ๊ะ แม่พูดอะไร แม่ทำอะไร นะ มูเลอร์นกสัตว์เลี้ยงแสนรัก อาหารการกินก็เหมือนเดิม อ๋อ อยากจะบอกว่า ประตูมูเลอร์พังต้องใช้ลวด ตอนนี้ลุงสั่งอุปกรณ์มาแล้วแหละ ไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่เนาะ คือสภาพกรงเขายังดีอยู่อ่ะ มันแค่กรนี่มีปัญหา ก็คงจะต้องใช้ลวดอย่างนี้ไปก่อนเนาะ มูเลอร์ มันเอ่อมูเลอร์ไม่ได้กัดนะคะ แต่มันชำรุดเองเนาะ อันนี้เป็นกรงตั้งแต่สมัยอดีตสามีเนาะที่เขาซื้อให้ โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโมนานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นพลังและกำลังใจให้โมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กและนกมุเล่อร์สัตว์เลี้ยงแสนรักของโมนาเนาะ เราไปไหนมาไหนด้วยกัน ถ้าไปหลาย ๆ วันเนาะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เหมือนนกมูเร่อเนาะ มีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ เหมือนนกมูเร่อนั่งกินนอนกินอยู่แต่ในกรงเนาะ สวัสดีค่ะ ฮ่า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 มูเลอร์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 ฮ่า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 